สวัสดีค่ะ วันนี้ถึงสตอรี่วันนี้เราก็จะมาเก็บ ต้นคริสต์มาสกันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ที่เวลา เราเก็บเนี่ย เราก็จะเก็บ หลังจากปีใหม่แล้วนะคะวันนี้วันที่ 6 ซึ่งแต่ละครอบครัวก็จะเก็บ แต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่แต่ของเราเนี่ยจะทุกวันที่ 6 นะคะ 6 มกราเราถึงจะเก็บต้นคริสต์มาสนะคะ หลังจากที่เรา ถ้าเราเอาขึ้นเราก็แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ต้นเดือนธันวาเราก็จะเริ่มติดตั้งแล้วนะคะ ต้นคริสต์มาสอันนี้เราก็จะมาเก็บกันนะคะวันนี้เพราะว่าก็หลังปีใหม่มาได้ 4-5 วันแล้วเนาะวันนี้วันที่ 6 เราก็จะ เก็บ ต้นคริสต์มาสกัน แล้วก็ card อะไรที่เราประดับตกแต่งในบ้านนะคะ เราก็จะเก็บกันในวันนี้นะคะ หลังจากที่ผ่านปีใหม่มาแล้วนะคะ ก็ ปีใหม่คริสต์มาสก็เทศกาลก็ผ่านมาด้วยดีก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ในวันหลังจากปีใหม่มาแล้ว แล้วก็ ต่อไปในปีนี้มีขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะ เราก็จะมาเก็บกันค่ะ เพิ่งไปข้างนอกมานะคะ เอาน้องหมาไปเดินวันนี้อากาศเย็นมากค่ะ ข้างนอก-1นะคะ วันนี้ เราก็จะ เก็บใส่กล่องตอนที่เราซื้อมานะคะกล่องเราก็จะ เป็นกล่องนี้ค่ะ ที่เราซื้อมาเราก็จะเก็บไว้ใช้ในปีต่อไปนะคะ เราไม่ต้องซื้อทุกปีนะคะ ต้นคริสต์มาส ปีหน้าเราก็เอาลงมาใช้ได้อีกนะคะ เราก็จะเก็บอันนี้ใส่กล่องเราไว้นะคะ เอาไว้ใช้ปีหน้ากัน เราจะได้ไม่ต้องซื้อ เก็บอันนี้ก่อนเลย เพราะว่าอันนี้มันเราไม่ต้องซื้อทุกๆปีนะคะ อันเนี้ยเราก็ เก็บไว้ใช้ในปีหน้า เราก็ได้ใช้หลายๆปีนะคะ จนกว่าที่ เราอยากแต่งเติมเราก็ซื้อมาใส่เพิ่มได้ แต่ว่าของที่มีอยู่แล้วเราก็เอามาใช้ได้นะคะ ของตกแต่ง เพราะว่าต้องเก็บ ให้ดีๆจะได้ อันนี้นะคะที่เรา ดับไว้ในบ้านเราก็เก็บนะคะอันนี้เก็บ อันนี้ก็เป็นพวกไฟนะคะอันนี้มีแบตเตอรี่ แล้วก็จะเอาเก็บ เพื่อไว้ใช้ปีหน้านะคะ ของ นี่ก็เป็นไฟตกแต่งเหมือนกันนะคะเราก็ เอาใส่เก็บไว้ใช้ อันนี้เราก็เอา อันตัวประดับตรงนี้ออกหมดแล้วนะคะออกหมดแล้วเราก็ อันนี้คือมากับต้นคริสต์มาสนะคะอันนี้เป็นสองส่วนเราก็ถอดออกได้เลยนะคะ ถอดออกแล้วก็ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะถอดออก แล้วเราก็ทำให้เขาเล็กๆอันนี้เรากางออกนะคะ อันนี้เราก็ ทำให้เขาหุบไปอย่างนี้แล้วก็เก็บไว้ในกล่องในลังนะคะ เอาไว้ใช้ปีหน้า ไม่ต้องซื้อทุกปีค่ะ ถ้าต้นสดก็มีนะคะแต่ว่าปัญหาของต้นสดก็คือ ใบจะร่วงค่ะใบจะร่วงเต็มบ้านเลย เคยใช้ต้นสดนะคะต้นคริสต์มาสที่เราซื้อตาม ช็อปก็จะมีต้นที่ไม่ใช่พลาสติกนะคะที่เป็นต้นสด แต่ว่าปัญหาของต้นสดคือใบร่วงเต็มเลยค่ะกว่าจะผ่านคริสต์มาสมาได้ อันนี้เราก็เอาใส่กล่องนะคะก็จะ มีสองส่วน แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้ก็จะมีเป็นสกรูนะคะตรงนี้เราก็หมุน ออก เก็บใส่ถุงไว้นะคะอุปกรณ์อย่าให้หาย เราจะได้ใช้ปีหน้าได้เนาะ อันนี้จะเป็นขาตั้งเราก็เก็บ ขาตั้งไว้ นี้อันนี้มากับต้นนะคะอันนี้มากับต้นนี่ก็เอามุกเข้าให้ เล็กๆแล้วก็ใส่ในกล่องก็เป็นอันเสร็จนะคะอันนี้ก็คือ เป็นวันที่เก็บ เครื่องประดับตกแต่งคริสต์มาสค่ะของครอบครัวเรา สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องติ๋มสตอรี่ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ ทั้งวันก็จะ fighting กันอยู่ประมาณนี้นะคะ หยอกกันแต่ก็รักกัน จะหยอกกันอันนี้เป็นที่ประจำตำแหน่งนะคะ เป็นเวรยาม แต่จะไม่ลงไปตรงหน้าต่างหรอก จะโดนบ่นก็จะเดินอยู่บนเนี้ยแหละค่ะ ข้างโอเค จะ ชอบมาก